สวัสดีครับ ตอนนี้มาดู All New D-Max กันหน่อยนะครับ วันนี้คือรถแรงก็รับแรงม้าไม่ได้นะครับ เกียร์รับแรงม้าไม่ได้ก็ ทำการ modify เกียร์เพิ่มนะครับ เพราะว่า คันนี้เทอร์โบ 44 เนี่ยขั้นต่ำก็ต้องมีขั้นต่ำๆเลยก็ต้องมี 300 หน่อยๆนะครับม้า 44แล้วเครื่อง 3,000 ออโต้นะครับ ยังไงก็ต้องมี 300 หน่อยๆแล้ว แต่เกียร์เนี่ยถ้าไม่ทำมันเริ่มสลิปรับไม่ไหวแล้วไฟโชว์นะครับ คันนี้ก็เลยมาจัดเป็นชุดโปรนะครับ เป็นโมเกียร์พร้อม oil สองลูกนะครับ เป็น oil แบบหลอดสองลูก แล้วก็ ใส่เกจวัดอุณหภูมิเพิ่มนะครับ อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวคันนี้ทำไมถึงต้องเอาโมลูกค้าบอกว่าเหยียบไม่สะใจ ไฟโชว์เลยต้องมาทำสักหน่อยเดี๋ยวเราไปลองกันแล้วเดี๋ยวเอาคลิปมาลองรถให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคฝากด้วยครับ ผมช่างเต๋า ยินดีดูแล